เล่นเครื่องเล่น
มาช้า
สาขาที่หนึ่งตรงนู้น
มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ เอาเร็วๆ หุยเล่หุย
หุยเล่หุย
หุย เล่หุย
หุยเล่หุยเออหุยเล่หุย
เร็วๆทำเวลามาช้าแต่มานะเร็วๆพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เร็ว พี่เมียจับน้องดีๆลูก
มันไปแล้ว
หุยเล่หุย หุยเล่หุย <laughs> เออเห็นไหมพี่เมียอายน้องไหมเนี่ย
ของกินมาอย่ามาเดินตาม
พี่เมียอายน้องไหมเนี่ย
แม่
หืม
หมามันเดินตามมันนึกว่าเราเอาของกินมา
หุยเล่หุย
แม่
ฮะ
หมามันเดินตามหมามันนึกว่าเราเอาของกินมา ไม่ได้เอาของกินมาหรอกแม่
บอกดิไม่มีของกินหรอก หุยเล่หุย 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 เอาเร็วๆ
ไปเลยไป ไป
ทำเวลา
เลยไป ไปเลยไปเออไป สาขา
อะไรนะ
สาขาของเล่นที่หนึ่งตรงนู้นเราจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน
โอเค
แม่แม่